องคมนตรีเป็นประธานเปิดกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย เพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร วันนี้ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งสยามสเคป เขตปทุมวันกรุงเทพมหานคร พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรี เป็นประธานเปิดกิจกรรมวันนวมินทรมหาราช พระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย โดยมีนายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานร่วมในพิธีด้วย ซึ่งกระทรวงพลังงานและการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยหรือกฟผ.จัดขึ้นเพื่อน้อมรำลึกและเทิดพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระบิดาแห่งการพัฒนาพลังงานไทย โดยทรงสร้างความมั่นคงด้านพลังงานของประเทศ โดยเฉพาะโครงการด้านการพัฒนาพลังงานหมุนเวียน และพลังงานทดแทน ส่งผลให้ประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้ และเป็นแนวทางในการวางนโยบายด้านพลังงานของประเทศถึงปัจจุบัน ภายในงานจัดแสดงนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรประกอบด้วย พลังงานน้ำ พลังงานชีวภาพ พลังงานทดแทน พลังทรัพย์ในดิน และแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้มีการแสดงดนตรีบรรเลงเพลงพระราชนิพนธ์ ผู้สนใจสามารถเข้าชมนิทรรศการได้ที่ลานกิจกรรมชั้นหนึ่งสยามสเคป เขตปทุมวัน จนถึงวันที่ 13 ตุลาคม 2566